เรียนประธานในที่ประชุมนะคะ แล้วก็อาจารย์สุรศักดิ์นะคะ แล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ นางสาววัชินีโตสำราญค่ะนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ วันนี้เป็นตัวแทนจากทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สามจังหวัดนครสวรรค์นะคะเอ่อจะมานำเสนอการดำเนินงานชุมชนลดเค็มของเขตสุขภาพที่สามนะคะที่ที่ผ่านมาเนาะ สืบเนื่องจากเอ่อเบื้องต้นนะคะ ตามที่อาจารย์สุรศักดิ์ได้นำเสนอไปเบื้องต้นนะคะ จะมีการดำเนินการเกี่ยวกับชุมชนลดเค็มที่เป็นแผนภาคเหนือ ซึ่งดำเนินการร่วมกันนะคะทั้งสามเขตสุขภาพก็คือหนึ่ง สอง สามแต่ว่าในที่นี้จะขออนุญาตนำเสนอเฉพาะผลของเขตสุขภาพที่สามนะคะ ซึ่งเป็นการดำเนินงานตั้งแต่ปีหกสามสืบเอ่อสืบเนื่องมาจนถึงปีหกสี่นะคะ อย่างของเขตสุขภาพที่สามเนี่ยจะดูแลทั้งหมดห้าจังหวัดก็คือกำแพงเพชรพิจิตรนะคะนครสวรรค์อุทัยธานีแล้วก็ชัยนาทนะคะ โดยที่มีชุมชนทั้งหมดเนี่ยเบื้องต้นนะคะ มีเอ่อชุมชนที่เข้าร่วมโครงการกับเราเนี่ยทั้งหมด สามสิบสาม ชุมชน แต่ว่าเนื่องจากในช่วงปี หกสาม หกสี่อะค่ะ มันมีสถานการณ์การระบาดของโควิดเข้ามาทำให้ในการเก็บข้อมูลของชุมชนที่เข้าร่วมอะค่ะ อาจจะไม่ครอบคลุมทุกชุมชน ก็เลยจะมีเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ชุมชนนะคะที่เอ่อสามารถเก็บข้อมูลแล้วก็มาวิเคราะห์ได้ครบถ้วนนะคะ ซึ่งในการดำเนินงานนะคะ เราจะใช้มาตรการหลักๆเนี่ยสามมาตรการก็คือการให้ความรู้นะคะ awareness การปรับสูตรอาหารนะคะเอ่อ reformulate แล้วก็การใช้ salt meter เพื่อเป็นเครื่องมือในการ ในการเอ่อสะท้อนข้อมูลกับ สักครู่นะคะเห็นเอ่อมีผู้เข้าร่วมประชุมแจ้งว่าได้ยินเสียงไม่ชัดใช่ไหมคะ ได้ยินชัดหรือยังคะ ได้ยินขึ้นไหมคะ สักครู่นะคะ ขออนุญาตที่ประชุมสักครู่นะคะ ได้ยินชัดขึ้นไหมคะ
ค่ะได้ยินค่ะได้ยินชัดเจนค่ะ
ขออนุญาตต่อนะคะ ซึ่งทั้งสามมาตรการนี้ค่ะเราจะมาดูว่ามันส่งผลกับพฤติกรรมการการบริโภคโซเดียมของกลุ่มเสี่ยงซึ่งเอ่อชุมชนที่เข้าร่วมอะค่ะเราจะเน้นไปทำที่ในกลุ่มเสี่ยงเป็นหลักนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ของเอ่อ ผลลัพธ์ทางสุขภาพของกลุ่มตัวอย่างที่เข้าร่วมนะคะอันนี้เนี่ยข้อมูลจะแบ่งออกมา เป็นแต่ละจังหวัดนะคะซึ่ง ค่ะอัน สไลด์นี้นะคะจะเป็นของปีเอ่อชุมชนที่เข้าร่วมในปี หกสาม ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่งมีทั้งหมดในสามชุมชน ซึ่งจะเห็นได้ว่า เสียง สักครู่นะคะพอดีเหมือนมีคนแจ้งว่าเสียงกล้อง นี่นี่นี่ ขอขอไม่ขอ ขอ สักครู่นะคะ ได้ยินชัดขึ้นไหมคะ
เป็นไหนเอ่ยอันนี้ปะ ได้ยินชัดขึ้นไหมคะ
ค่ะได้ยินชัดเจนค่ะ ชัดแล้วค่ะชัดแล้ว
ชัดอ่ะชัดแล้วค่ะ ชัดโอเคโอเคขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ โอเคขออภัยผู้เข้าร่วมประชุมนะคะพอดีขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย อ่าขออนุญาตต่อนะคะอันนี้จะเป็นของจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่เข้าร่วมในปีหกสามมีสามชุมชนด้วยกันนะคะซึ่งในการวัดผลเนี่ยเราก็จะดูทั้ง บี เอ็ม ไอ นะคะระดับความดันโลหิตแล้วก็การวัดระดับความรู้ทัศนคติแล้วก็พฤติกรรมการป้องกัน การเกิดโรคนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งทั้งสามชุมชนเนี่ยก็จะมี หลายๆส่วนหลายๆหัวข้อนะคะโดยเฉพาะของตำบลหนองปิงอำเภอเมืองเนี่ยจะเห็นได้ว่า ในทุกๆการแปลผลนะคะจะเห็นได้ว่า มี บี เอ็ม ไอ ก็ดีขึ้นนะคะระดับความดันโลหิต ลดลงนะคะระดับความรู้ทัศนคติและพฤติกรรมเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็ของ หัวดงนะคะของอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยระดับ บี เอ็ม ไอ ในในระดับปกติก็มีเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ บี เอ็ม ไอ ที่อยู่ในระดับอ้วนอันตรายเนี่ยก็ลดลงจากก่อนเข้าร่วมโครงการนะคะ ระดับความดันโลหิตก็ลดลงเช่นกันนะคะระดับความรู้เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ของเทศบาลตาคีนะคะอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็มีระดับความดันโลหิตที่ลดลงนะคะแล้วก็ความรู้อยู่ในระดับสูงขึ้นนะคะ สำหรับของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะก็จะมีสามชุมชนที่เข้าร่วมนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าภาพรวมเนี่ยก็จะมีเอ่อมีระดับ บี เอ็ม ไอ ที่ดีขึ้นนะคะในบางชุมชนแล้วก็ระดับความดันโลหิตเนี่ยทั้งสามชุมชนก็คือมีระดับความดันโลหิตลดลงนะคะแล้วก็ความรู้และทัศนคติแล้วก็พฤติกรรมการป้องกันเนี่ยก็มีมีชุมชนที่ที่ทำได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นของจังหวัดพิจิตรค่ะในปีหกสามเนี่ยจังหวัดพิจิตรเนี่ยเข้าร่วมโครงการกับเราทั้งหมดสี่ชุมชนนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าภาพรวมของจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็จะอยู่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเช่นกันนะคะจะเห็นได้ว่า ในระดับความรู้กับทัศนคติเนี่ยบางชุมชนอาจจะไม่มีข้อมูลกลับมานะคะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยต้องคือพื้นที่อาจจะกำลังยุ่ง เอ่อแล้วก็ติดปัญหาเรื่องเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดในพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งก็จะมีไม่มีข้อมูลส่วนนี้มาให้เราวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ของจังหวัดชัยนาทนะคะปีหกสามก็มีทั้งหมดสี่ชุมชนเช่นกันภาพรวมก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ ของปี หกสาม จังหวัดอุทัยธานีนะคะ มีทั้งหมด สาม ชุมชนค่ะ ภาพรวมนะคะ ก็จะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ระดับความรู้ส่วนใหญ่เนี่ยทั้งสามชุมชนก็สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ก็จะมีบางชุมชนนะคะ ที่ บี เอ็ม ไอ ก็ดีขึ้น แล้วก็ระดับความดันโลหิตก็ลดลงจากจากก่อนเข้าร่วมโครงการนะคะ อ่ะทีนี้พอมาในปี หกสี่ อันนี้จะเป็นภาพรวมของปี หกสี่ นะคะ ซึ่งในปี หกสี่ เนี่ยของนครสวรรค์จะมีเข้าร่วมกับเราทั้งหมด สาม ชุมชน แต่จะเห็นได้ว่าเอ่อระดับความรู้และทัศนคติเนี่ยจะหายไป ซึ่งในปี หกสี่ อะค่ะเอ่อเป็นการสะท้อนกลับมาจากพื้นที่ตอนตอนปี หกสาม อะค่ะว่า เอ่อเครื่องมือที่เราใช้อะค่ะเอ่อข้อคำถามหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเยอะจนผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยเขาเอ่อเขาเขาไม่สามารถทำได้ครบอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยจะมีการปรับ ปรับเครื่องมือที่ที่ใช้ในการในในการดำเนินงานปี หกสี่ นะคะ ก็จะเหลือแค่การวัด บี เอ็ม ไอ แล้วก็ความดันโลหิต แล้วก็ระดับพฤติกรรมนะคะ ซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยของนครสวรรค์นะคะ ก็จะเห็นว่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยดีขึ้น แล้วก็ระดับความดันโลหิตเนี่ย ลดลงนะคะ ในในปี หกสี่ ของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็จะมี สาม ชุมชนเช่นกันค่ะ เราจะเห็นว่าหลายๆ บางชุมชนนะคะ ก็จะมีระดับ บี เอ็ม ไอ ดีขึ้น ระดับความดันลดลงนะคะ แล้วก็พฤติกรรมก็อยู่ในภาพรวมก็ดีขึ้นค่ะ ส่วนจังหวัดพิจิตรเนี่ยจะมีแค่เอ่อหนึ่งชุมชนนะคะที่เข้าร่วม ก็จะเห็นว่าเอ่อ บี เอ็ม ไอ ของเขาดีขึ้นนะคะ แล้วก็ระดับพฤติกรรมสูงขึ้นด้วยค่ะ จังหวัดชัยนาทปี หกสี่ จะเข้าร่วมกับเราสองชุมชนนะคะ ซึ่งภาพรวมส่วนใหญ่เนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้นเกือบเกือบทุกทุกเอ่อทุกด้านนะคะ แล้วก็จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมีสามชุมชน ภาพรวมก็ดีขึ้นเช่นกันค่ะ ซึ่งสรุปผลทั้งทั้งหมดทั้งโครงการที่ทำมาต่อเนื่องทั้งปี หกสาม และ หกสี่ นะคะ ก็จะอันนี้จะแยกออกมาเป็นด้านเนาะ จะเห็นได้ว่าเอ่อหนึ่งเนี่ย บี เอ็ม ไอ ของชุมชนที่เข้าร่วมอะค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ ทั้งหมดเนี่ย สิบแปด ชุมชน ก็คือคิดเป็นร้อยละ หกสิบสอง นะคะ จากชุมชนทั้งหมดที่เข้าร่วม ส่วนระดับความดันโลหิตนะคะ จาก ยี่สิบเก้า ชุมชนเนี่ย เราเก็บข้อมูลคืนมา แล้วก็จะมีเอ่อเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ก็คือความดันโลหิตเนี่ยลดลงนะคะ จำนวน ยี่สิบสอง ชุมชน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหก ค่ะ เช่นเดียวกับระดับความรู้ที่เราวัดนะคะ ร้อยละ เจ็ดสิบหก ของชุมชนที่ที่เข้าร่วมอะค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงระดับความรู้ในระดับที่สูงขึ้น แล้วก็ระดับทัศนคตินะคะ ร้อยละ ห้าสิบเก้า ของชุมชนตัวอย่างที่เข้าร่วมเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงทัศนคติไปในระดับสูงเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็ส่วนระดับพฤติกรรมการป้องกันนะคะ อันนี้จะเห็นว่าน้อยน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของชุมชนตัวอย่างนะคะ มีมีการเปลี่ยนแปลงระระดับพฤติกรรมไปในทางที่สูงขึ้นนะคะ ก็คือสรุปได้ว่าจากมาตรการสามมาตรการที่เราใช้ในชุมชนลดเค็มอะค่ะ เราจะเห็นว่ามันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับความดันโลหิตกับระดับความรู้ของกลุ่มตัวอย่างที่ที่เราไปดำเนินการนะคะ ชัดเจนที่สุดก็คือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารองลงมาก็จะเป็นดัชนีมวลกายนะคะ บี เอ็ม ไอ แล้วก็ทัศนคติที่ที่เพิ่มสูงขึ้น แต่จะเห็นได้ว่า การเปลี่ยนแปลงของระดับพฤติกรรมอะค่ะอาจจะยังอาจจะยังไม่สัมพันธ์กับระดับความดันโลหิตกับดัชนีมวลกายนะคะเพราะว่ามันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งที่จากชุมชนที่เราเก็บข้อมูลนะคะ ซึ่งอาจเราอาจจะสันนิษฐานได้ว่าข้อคำถามของด้านพฤติกรรมอะค่ะมันอาจจะไม่เซนพอที่จะสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มตัวอย่างที่เราไปเก็บนะคะซึ่งในการดำเนินงานต่อในอนาคตอะค่ะมาข้อเสนอแนะเราก็มองว่าควรมีการศึกษาในเชิงกระบวนการแล้วก็คุณภาพของชุมชนที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงชุมชนที่ไม่มีการเอ่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงในในแต่ละด้านด้วยนะคะเพื่อศึกษาในปัจจัยเสริมแล้วก็ปัจจัยที่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลการดำเนินงานในปีหกสามกับหกสี่ที่ผ่านมานะคะซึ่งพอในปีหกห้ากับหกหกเนี่ยเราทางเขตเองอ่ะเราก็มีการดำเนินงานเกี่ยวกับการลดการบริโภคเกลือโซเดียมเนี่ย ต่อ ซึ่งในปีหกห้าค่ะก็จะมีของจังหวัดอุทัยธานีนะคะตามตามข้อสรุปที่อาจารย์สุรศักดิ์ได้นำเสนอไปเบื้องต้นนะคะว่าจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยในเขตสามอะค่ะมีหกชุมชนที่เข้าร่วมโครงการวิจัยซึ่งผลการทดลองผลการผลผลสรุปโครงการก็คือตามที่ท่านอาจารย์สุรศักดิ์นำเสนอไปแล้วนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีจังหวัดชัยนาทแล้วก็จังหวัดกำแพงเพชรค่ะที่ร่วมดำเนินการสำรวจปริมาณโซเดียมในอาหารด้วยเครื่องซอลมิเตอร์ที่ร่วมกับทางกองโรคไม่ติดต่อค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพอสรุปผลเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ข้อสรุปออกมาว่าพื้นที่ไหนในอำเภอไหนหรือในระดับ ชุมชนไหนที่ของจังหวัดชัยนาทและกำแพงเพชรอะค่ะที่ยังมีการบริโภคเค็มสูงอยู่สืบเนื่องมาก็เลยทำให้ในปีหกหกอะค่ะเรามีการดำเนินงานต่อ ในชุมชนที่มีการบริโภคเค็มสูง ก็คือจะเป็นของชัยนาทเนี่ยเราดำเนินการต่อที่ชุมชนบ้านหนองแคที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะแล้วก็ ชุมชนโป่งน้ำร้อนของคลองลานอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะซึ่งอันนี้จะเป็นโครงการที่ทางสคลค่ะเขียนขึ้นมาเพื่อรองรับการดำเนินงานนี้ก็คือนำร่องสองชุมชนเนี้ยเป็นชุมชนร่วมใจต้านภัย เอ็น ซี ดี เราก็จะมีการเอ่อ เอ่อประยุกต์มาจากมาตรการที่ใช้ในชุมชนลดเค็มที่เป็นแผนภาคอะค่ะสามมาตรการนั้นแต่ว่าเราก็จะเพิ่มความเข้มข้นในการให้ความรู้ลงไป ทั้งในส่วนของการปรับสูตรอาหารการลดการบริโภคโซเดียมนอกจากนี้ก็เป็นการเพิ่มเพิ่มเติมในส่วนของปัจจัยอื่นๆที่จะส่งผลต่อระดับความดันของเขาทั้งการสูบบุหรี่แล้วก็การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงก็จะมีการแนะนำเบื้องต้นในการออกกำลังกายในในในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้สูงอายุที่เขาอาจจะเคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวกแต่ว่าเขาสามารถเอ่อเคลื่อนไหวแบบแบบใดให้กล้ามเนื้อเขาได้ออกกำลังกายบ้างแล้วก็ การปรับสูตรอาหารต่างๆชี้ให้เห็นถึงเอ่อฉลากโภชนาการในผลิตภัณฑ์อาหารที่เขาคุ้นชินในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะว่าผลิตอย่างเช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งห่อเขาสามารถดูตรงไหนได้ว่าเขาบริโภคเข้าไปหนึ่งซองแล้วเขาจะได้รับปริมาณโซเดียมเท่าไหร่ซึ่งเราก็จะ มีการยกตัวอย่างแล้วก็เปรียบเทียบให้เขาเห็นค่ะแล้วก็ นอกจากนั้นนะคะในปีหกหกเนี่ยก็จะมีจังหวัดอุทัยธานีอะค่ะ ที่ปีนี้เข้าร่วมดำเนินการสำรวจปริมาณโซเดียมในอาหารด้วย salt meter ที่เข้าร่วมกับทางกองโรคไม่ติดต่อนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากสองชุมชนที่ร่วมดำเนินการกับเราแล้วก็หนึ่งจังหวัดอุทัยธานีที่ดำเนินการในปีนี้ค่ะจริงๆก็จะมีหลายๆพื้นที่ที่ดำเนินการในภาคในภาพของพชอด้วยเช่นกันที่ มาดำเนินการในการลดการบริโภคโซเดียมด้วยเหมือนกันค่ะอย่างเช่นของจังหวัดกำแพงเพชรก็จะมี บางชุมชนเนี่ยเขาใช้โครงการสำเร็จรูปในการเขียนของงบประมาณในการดำเนินงานซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง โครงการสำเร็จรูปที่เรา เผยแพร่ให้ทางจังหวัดได้ทราบแล้วก็ ให้ให้ทางพื้นที่อะค่ะได้สามารถเขียนโครงการรองรับซึ่ง ทางสคลเองทางเขตเองหรือว่าทางส่วนกลางเองเนี่ยไม่ได้มีงบประมาณมากพอที่จะสนับสนุนให้ทุกพื้นที่สามารถดำเนินการได้อะค่ะเราก็เลยประสานกับทางสปสชเขียนเป็นจัดทำเป็นโครงการสำเร็จรูปชุดเนี้ยขึ้นมาให้ทางพื้นที่อะค่ะได้สามารถดึงไปใช้ได้เลยโดยที่ หลักการและเหตุผลในในในชุดโครงการเนี้ยเราก็คือร่างร่างเอ่อคร่าวๆไว้ให้นะคะโดยที่พื้นที่ไหนที่สนใจเนี่ยเขาสามารถเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ กิจกรรมโครงการในในในโครงการนี้ค่ะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ตามบริบทของพื้นที่เขาได้ซึ่งจำนวนเงินทั้งสิ้นของโครงการนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทซึ่งในที่นี้เขาจะสามารถซื้ออุปกรณ์เอ่อ salt meter แล้วก็เครื่องวัดความดันโลหิตได้ด้วยตามที่เขียนรายละเอียดไว้ในโครงการนะคะ ซึ่งก็มีสองชุมชนในจังหวัดกำแพงเพชรอะค่ะเริ่มเริ่มดำเนินโครงการในปีนี้แล้วเห็นว่าเขียนของงบประมาณไปแล้วโดยใช้ชุดโครงการอันนี้อะค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งความสำเร็จที่ทางเขตสุขภาพที่สามเราเราเรามองว่าเป็นความสำเร็จของเราอีกขั้นหนึ่งก็คือการดำเนินงานลดเค็มร่วมกับเครือข่ายอื่นๆที่ไม่ใช่เฉพาะภาคสาธารณสุขอะค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ปีนี้เรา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 มีการดำเนินงานร่วมกับเครือข่ายหน่วยงานอื่นๆเข้ามาแล้วซึ่งอย่างเช่น เครือข่ายของสปสชเขตสุขภาพที่สามอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะคะว่ามีการจัดทำชุดโครงการสำเร็จรูปชุมชนลดเค็มขึ้นนะคะโดยขับเคลื่อนผ่านงบประมาณของกองทุนตำบลซึ่งในทุกทุกชุมชนทุกพื้นที่ในเขตสามเนี่ยสามารถเอาชุดโครงการนี้ไปใช้ได้นะคะแล้วก็เครือข่ายขององค์กรเอ่ออบจ จังหวัดอุทัยธานีอะค่ะเขามีการขับเคลื่อนชุมชนลดเค็มโดยที่ใช้งบประมาณของสสสที่เขาสนับสนุนให้โดยที่เขาสนับสนุนงบประมาณให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ย้ายไปสังกัดของอบจค่ะในในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเขาก็จะมีงบประมาณส่วนนี้สนับสนุนให้ไปดำเนินงานด้วยเหมือนกันแล้วก็อีกเอ่อเครือข่ายหนึ่งก็จะเป็นของอบจจังหวัดนครสวรรค์ค่ะซึ่ง เบื้องต้นตอนนี้ได้มีการเขียนแผนระยะ ห้า ปีเรียบร้อยแล้ว เป็นการเขียนแผนรองรับในการขับเคลื่อนการดำเนินงานลดลดเสี่ยงลดโรคความดันโลหิตสูง โดยใช้มาตรการชุมชนลดเค็มเป็นเป็นเอ่อมาตรการในการดำเนินงานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นความสำเร็จอีกก้าวอีกก้าวหนึ่งของเขตเราที่สามารถเอ่อ ดึงเครือข่ายนอกเหนือจากภาคสาธารณสุขอะค่ะเข้ามาร่วมดำเนินการได้ค่ะ ซึ่งการดำเนินงานของเขตสุขภาพที่ สาม ก็ในเรื่องของการลดเกลือลดโซเดียมอะค่ะก็จะเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้ามีท่านใดมีข้อซักถามก็เชิญได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ